สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหกเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้านะคะ เก้าแปดหนึ่ง เก้าสองหก สองแปดสอง หกแปดสอง ห้าเก้าหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปบ่ายหนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสี่นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าสี่สี่ห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ อย่าลืมมายอดซับ ของเครื่องนี้ไปซื้อ หวยรัฐบาลในเด้อเราเน้นแปดเก้านะงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ ใครจะซื้อ วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ